ครับเราเลยตั้งชื่อรางวัลนี้ว่ารางวัลคนนอกกรอบนะครับ ประวัติศาสตร์สอนเราว่าการเปลี่ยนแปลงที่นำสังคมไปสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิมจะต้องเริ่มต้นจากคนเล็กๆหรือกลุ่มคนเล็กๆที่ไม่ยอมให้ใครมาบอกว่าความฝันของเขาเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้30 กว่าปีก่อนชายบ้านนอกในดินแดนหลังเขาไกลปืนเที่ยงคนนี้ตัดสินใจแหกกำแพงสังคมทะลุออกจากกรอบความเชื่อเดิมเพราะทุกข์สาหัสจากความจนเพราะฝันถึงชีวิตที่รื่นรมและอิ่มท้องเขาจึงหยุดเดินบนทางที่ผู้อื่นกำหนดมาถางทางที่พอเหมาะกับตัวของเจ้าของ ก่อนพบทางที่สว่างด้วยปัญญา เล็กกุดวงแก้วก็เคยหลงวนอยู่ในเงามืดไม่ต่างจากเกษตรกรส่วนใหญ่ในประเทศนี้ปลูกทุกอย่างตามที่เขาบอกให้ปลูก ปอมันสำปะหลังพืชไร่ล้มลุกแม้กระทั่งกัญชาก็แอบปลูกอยู่หลายปีแต่ยิ่งอยากรวยกลับยิ่งยากจนยิ่งทำงานหนักกลับยิ่งเป็นหนี้สุดทางแห่งทุกข์ไม่ได้จบลงที่การถูกยึดนายึดไร่เหมือนเช่นที่เคยได้ยินเป็นสูตรสำเร็จแต่จบลงที่ลูก3 คนป่วยตายโดยไม่มีปัจจัยจะดูแลรักษา ในจุดที่มืดดำจนมองไม่เห็นทางออกทางไปนั่นเองที่แสงสว่างแห่งปัญญาได้กลับมาเรืองรองขึ้นอีกครั้ง
ความยากจนเป็นสิ่งที่เตือนตนไม่ให้ประมาท ความลำบากเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งทำให้เรามีความเข้มแข็ง ถ้าเขาบ่เคยจนบ่เคยลำบาก มันอาจจะบ่คิดออกแบบนี้ก็ได้
เมื่อเดินหลงทางให้กลับไปยังจุดเริ่มต้น คือสิ่งที่พ่อเล็กรำลึกขึ้นได้การถอยกลับมามองที่ฐานของตนเองทำให้ได้เห็นต้นทุนทางภูมิปัญญาที่คนรุ่นเก่าสั่งสมกันมาและพาชีวิตให้รอดมาได้ กฎข้อแรกในการเปลี่ยนตัวเองของพ่อเล็กคือโบกมือลาพืชเชิงเดี่ยวอย่างถาวรเลิกเด็ดขาดกับการประท้วงด้วยการไปเทผลผลิตปิดถนนเพื่อร้องขอความช่วยเหลืออย่างไร้ศักดิ์ศรี แต่หันกลับมาประท้วงตัวเองด้วยการออกไปอยู่ในนาทำงานอย่างมุมานะทั้งกลางวันกลางคืนเพื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสร้างฐานอาหารที่พ่อเล็กเชื่อว่าเป็นทุนสำคัญในการตั้งต้นของชีวิตโดยเอาชีวิตความหิวความอิ่มของครอบครัวและตนเองเป็นเครื่องเดิมพันและทดลองอยู่นานถึง8 ปี
ปัญญานะมันทำให้มีความ เหนียวแน่น ในการดำรงชีวิตบ่แม่นว่าใช้เงินบ่แม่นใช้ทองบ่แม่นใช้สิ่งของแต่ว่าต้องใช้ปัญญาให้ได้เชื่อมันว่าสิ่งเหล่านี้แหละบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮาสร้าง บ้านแปลงเมืองแล้วก็เลี้ยงเฮามาผ้าเฮาใหญ่นี่อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นมาแล้วแต่เป็นยังเฮาจังบ่เห็นคุณค่าเป็นยังเฮาจังบ่นำห้อยตาบ่ว่าห้อยปู อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะการนำห้อยตาว่าห้อยปูนี่มันเฮ็ดให้เฮานี่มันบ่ไปผิดทางไกล
เมื่อทดลองทำอยู่ทำกินจนเห็นทางรอดดำรงชีวิตอย่างตระหนักรู้และเป็นผู้ที่มีอิสรภาพภายในปี 2531 พ่อเล็กเริ่มจัดตั้งกลุ่มพันไม้พื้นบ้านอาศัยทุนธรรมชาติและเรียนรู้จากครูผู้ยิ่งใหญ่คือป่าภูพาน เสาะหาเมล็ดพันธุ์ที่เป็นอาหารอาทิหวายผักเม็กผักติ้วและอื่นๆมาเพาะชำเพื่อขายสะสมเป็นทุนรอนเก็บเมล็ดพันธุ์ไม้ใหญ่มาปลูกเพื่อย้ายป่าซึ่งหมายถึงแหล่งอาหารมีชีวิตมาไว้ใกล้บ้านการลงมือทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำและมองไม่เห็นประโยชน์ของการกระทำทำให้ชายกะเลิงแห่งกุดบากถูกถากถางปนเย้ยหยัน
เขาว่าเขาไปฮอดโลกพระจันทร์เอาตัวเองมางมกระทงกับเบี้ยใบว่าเบี้ยไว้เบี้ยไม้กันอยู่วุ่นวายอ่ะ เขาว่าแต่ว่าเขาก็บ่ได้เครียดเขาไหนมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอ่ะ มันก็ถูกของเขาอ่ะเพราะว่าเขาไปถึงโลกพระจันทร์จริงๆแต่ว่าเรามันง่วมกระทงอยู่กับดินกับอำนาจอยู่กับป่ากับดงอ่ะ แต่พ่อก็ได้คิดได้ว่ามันสิไปใส่กับไปเห็นเขาไปดวงจันทร์เขายังบ่ได้หาอาหารมาจากดวงจันทร์ใช่ไหมล่ะ เขายังลงมากินข้าวกินปลากินผักกินหญ้ากินกากินขิงอยู่ในดินในหญ้าในป่าในดงบ่ต่างกันกับเฮาอ่ะ
ปี 2534 ก่อตั้งศูนย์อินแปงเพื่อเป็นที่พบปะถ่ายทอดความรู้ต่อยอดภูมิปัญญาของผู้เฒ่าสู่เด็กไม่ให้มรดกทางภูมิปัญญาต้องสูญหาย ทำหลักสูตรวิสาหกิจชุมชนทำโรงงานน้ำหมักเม่าและโรงสมุนไพรขึ้นในอินแปงเพื่อสร้างงานสร้างภูมิคุ้มกันโรคขาดความรู้ของลูกหลานที่จะอยู่ในบ้านของตนเอง แม้จะจบการศึกษาในระบบเพียงแค่ป.4 แต่ปัญญาที่ก้าวหน้าไม่ถูกกักอยู่ในกรอบทำให้พ่อเล็กข้ามพ้นข้อจำกัดของภูมิหลังและปริญญาจากสถาบันเป็นชาวบ้านอิสระที่เป็นครูคนสำคัญของกุดบากเป็นปราชญ์รุ่นใหญ่ผู้ก้าวออกจากถนนคอนกรีตที่ผู้อื่นปูลาดไว้ออกมาบุกเบิกถางดงหนามให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ที่จะตั้งคำถามเลือกทางชีวิตลองผิดลองถูกและกล้าหาญที่จะเดินตามออกไปด้วยปัญญา พระอาทิตย์ส่องสว่างเพียงกลางวันพระจันทร์ส่องสว่างเพียงกลางคืนแต่ปัญญาส่องสว่างทั้งกลางวันกลางคืนแม้กำแพงกั้นกลางก็ยังสามารถมองเห็นทะลุได้นี่คืออาวุธสำคัญของพ่อเล็กกุดวงแก้วชายหัวรั้นแห่งกุดบาก พ่อเล็กกุดวงแก้วนะครับชายหัวรั้นแห่งกุดบากกับรางวัลคนนอกกรอบในปีนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญพ่อเล็กครับ
ค่ะและสำหรับรางวัลนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญอาจารย์สุลักษณ์ศิวรักษ์มาให้เกียรตินะคะเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
รางวัลคนนอกกรอบสำหรับพ่อเล็กกุดวงแก้วครับ
ค่ะ และขอเชิญดร.โชติชัยสุวรรณาภรณ์นะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่นโยบายและเศรษฐกิจพลังงานจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชนมอบเงินทุนเกื้อหนุนการทำความดีค่ะ
และนั่นคือเงินทุนเกื้อหนุนความดีมูลค่า 50,000 บาทนะครับ
มันนี้มีความรู้สึกดีอกดีใจและก็ มีความสุขหลายอย่าง สุขจนน้ำตาไหลเนาะ ผม รักคิดคนเดียวอยู่เฮือน เรื่องว่านอกกรอบนอกอย่างต่างๆที่เพิ่นบอกกันแต่ว่าสำคัญกับเป็นอย่างคนอื่นเคยได้ยินนำเนาะ สับสนคือกันนะผมมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาว่าสิ่งที่ทำนั้นมีความสุข สิ่งที่ทำนั้นเป็นประโยชน์กับตัวเอง ที่สำคัญกว่านั้นเป็นประโยชน์แก่คนอื่นและสังคมโดยรวมนั่นคือเป้าหมายของการทำหน้าที่ของตัวเองธรรมะคือหน้าที่ สอนตัวเองดูตลอดเวลาหน้าที่ที่มีความเป็นธรรมต่อสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งมวลอันนี้ที่ต้องทำอยู่ประจำเนาะครับ มื้อนี้ดีอกดีใจขอให้ทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเจริญไปด้วยความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนอายุมั่นขวัญยืนคำคูณตลอดกาลนานเถิดสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับพ่อเล็กกุดวงแก้วนะครับ